สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับต่อทรัพย์ที่รักทุกท่านนะครับ เมื่อนี้พาพี่น้องมาอยู่ที่บ้านกลางนะครับริมแม่น้ำเลย นะครับเมื่อนี้วันที่สิบหกนะครับกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับมาร่วมพิสูจน์เป็นน้ำกันนะครับเมื่อนี้สิไปเปิดกรีดสวนคุณพ่อนะครับไป ไปเบิ่งน้ำกันว่าที่มารักษาหน้ายางให้แล้วมาเปิดกรีดจะเป็นแบบใดไปเบิ่งกันนะครับ
ครับ
ไปครับไปกันไปกัน นะครับเดี๋ยวไป ลุยสวนพี่น้องเกษตรกรนะครับไปทำการ เปิดกรีดกันนะครับหลังจากที่ไปรักษาไว้แล้วนะครับว่าสิออกบอนะครับตอนนี้เขาอยู่ที่บ้านกลางนะครับบ้านกลางตำบลปากตมอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับ
พี่บอลนะ โอเคครับ เราจะไปสวนกันแล้ว
ไปแบบเท่ๆเลยนะครับ
ไปแบบเท่ๆเลย
ลุยนะครับมาเนี่ย
ตอนนี้กำลัง
ลุยจริงทำจริงนะครับพี่น้องครับ ซึ่งปัญหาอย่างบ่ออกนี่เป็นปัญหาหลักเลยนะครับของ
insert insert
เกษตรกรเนาะ
ถ่าย insert หน่อย
เกษตรกรชาวสวนยางพาราเนาะพี่เนาะ
แมนครับผม
อยู่อยู่ใส่กับเม
ไปทดสอบกัน
อ่าอยู่อยู่บ้านพี่กับเมเนาะ ไปลุยกันนะครับ
เอาละครับตอนนี้มาแล้วครับ นั่งรถมากับคุณพ่อ อันนี้ป้ายไงคนนี้
ตอนนี้กำลังเดินทางนะครับ กำลังเดินทางไปที่สวนของลูกค้านะครับ
กำลังจะไปสวนยางกันนะครับ
นะครับพี่น้องตอนนี้กำลังเดินทางนะครับ มากับทีมงานนะครับ ลุยถึงสวนนะครับเพื่อที่จะไปพิสูจน์ กันนะครับ ลุยถึงสวนนะครับทีมงานต่อทรัพย์ บุกถึงที่นะครับขอให้บอกนะครับ
ครับกำลังจะขึ้นสวนยางนะครับ ลงได้เลยครับถึงแล้ว
มาฮอดแล้วนะครับพี่น้อง เดี๋ยวจังใดไปเบิ่งกันนะครับไปเบิ่งกันไปครับอีพ่อเฮาบัดนี้ ทำการรักษาอยู่เดือนนึงเนาะพ่อเนาะ
อ่า
ครับ การรักษาอยู่เดือนนึงสองต้นนี่ ก็เป็นปีให้กันแมันบ่พ่อที่บ่ออกเนาะ
เป็นปีคือกันเด้อ
เป็นปีให้กันนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันไปเบิ่งกัน
ราคาจะ
น่าจะมีทุกสวนเนาะที่บ่ออกกันบ่ครับ
ฮะ
อาจจะมีทุกสวนที่บ่ออก
พี่น้องครับเมื่อ เดือนที่แล้วนี่ครับไม้ใบนะครับ
โอ้มันก็ออกเนี่ยต้น
จำวันที่เนาะ
สมบูรณ์เหรอ
บอกวันที่นะ
นะครับ
เอาหน้าได้ครบบอกเมา
ประมาณสิบวันที่สิบเดือนที่แล้วป่ะ
บ่ออกเลย
สิบห้า
แห้งครับเมื่อ
เต้
แล้ว
เอาเอาหน้าเก่านี่บ่เออเอาหน้าเก่า
มา
เลย
บ่บ่บ่ออกเลยมาพ่อตัวนี้บ่ออกเลยครับ
บอกเลย
บ่ออกเลย
เดี๋ยวลองหน้าเก่าเนาะตอนหน้าเก่าเนาะ
ลงลงเลยฟัง
เปิดแรกจะเป็นประมาณ
ได้ได้ฤดูกาล
จากที่บ่ออกเลยนะครับพี่น้อง
อย่าสั้นพ่ออย่าสั้นเมื่อกี้นะ
นะครับ
โอ้ตาย
นี่ก็ เขาเหลานี่ก็
นะฮะเบิ่งครับเบิ่งกันครับ
นี่
พี่น้องมาเบิ่งกันครับ
บาทเดียวหนึ่งเงินเนี่ย
แมน
เป็นไงครับพี่น้อง โจกครับออกครับ เสียเบียร์ไปอีกสองเป็นสี่
โอ้ตายกู
หมู่บ้านกันละ
หมู่บ้านก็ม่อมเราเขาลูกน้องผม
เออ
นี่นะครับโอ้ครับชัดเจนบ่ครับ จากที่บ่ออกเล่นบ่พ่อ
อ่าบ่ออกเลยตัวนี้
ผมเฮ็ดได้ออกครับ อันนี้บ่ได้เตรียมหยังนะครับ
อย่าสั้น
เป๊ะเป๊ะอีหลีมาเฮ็ดให้กับเบิ่งคักๆส่วนพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรมาเบิ่ง
ลิ้นได้ลิ้นได้
โจยแล้วแล้วครับโจยแล้วเอาคู่เอาคู่มาครับโจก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  ไหลโจกโจกเลยพี่น้องครับ ชัดเจนนะครับเนาะ
ลองลิ้น
โอ้ยเนาะเอาเงินไว้ซ้ายบาทนี่ เอาไปซื้อเลข
ติดต่อเขามากันได้นะครับ ทักเขามาหาทีมงานได้นะครับ
ผมเลยผมจะไปเฮ็ดจังซี่ให้ออก ต้นใดที่ว่าบ่ออก ผมเฮ็ดได้
ครบฟังไหมครบ
โจกโจกเห็นเลยครับ
ฟังหน่อยไหม
โอ้ยอดปกๆเลยพี่น้องเอ้ย
พ่อกาดีใจบ่ครับอยากออกแล้วครับพ่อ
ดีใจอยู่เด้อที่มันได้ผลดีขนาดนั้น
สุดยอดเลยครับ ขอบคุณพ่อที่ให้โอกาสทีมงานต่อทรัพย์นะครับ เขามาดูแลรักษาฟื้นฟูให้นะครับ
ก็ขอบคุณบริษัทคือกันที่ ได้มาทดลองให้เห็น
ครับ
อ่า
ต้องใช้เวลาเดือนหนึงกัน
เอาไปเบิ้งอีกต้นหนึงครับไปเบิ้งอีกต้นหนึงแล้วกันครับเอาพี่ฝ่ายเดินนำหน้าเลยไปลุยอีกต้นหนึงเลยครับผม นี่นะครับนี่คือบรรยากาศของการทำงานของทางทีมงานต่อทรัพย์นะครับเฮาลุยลงพื้นที่จริงนะครับ พบเกษตรกรจริงนะครับถามพี่น้องเกษตรกร
ขยับขึ้นมาเหรอนะนุ้ย
กันเลยว่ามีปัญหาอีกอย่างมีปัญหาแบบไหนนะครับจากประสบการณ์ของผมที่คลุกคลีอยู่กับสวนยางพารามาร่วม ยี่สิบ ปีนี้
นอนแรงๆอยู่
ก็รับรู้ถึงปัญหาของพี่น้องเกษตรกรนะครับว่า
เดือนแล้ว
มีปัญหา
มีดซองบ่ครบ
นะครับหลักๆคืออย่างบ่ออกนะครับอย่างตายหนึ่งตอนนี้ทางต่อทรัพย์นะครับมีผลิตภัณฑ์ที่
ซองบ่ครบ
สามารถแก้ไขปัญหาพี่น้องได้แล้วนะครับเดี๋ยวไปเบิ้งต้นนั้นกรีดน้ำเงินครับ
เป็นไดเออ
ขีดแรกครับเปิดแรก
มาดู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 
เห็นเห็นครับ เห็นเห็นครับพี่น้องเห็นเห็นครับพี่น้อง
ต้นนี้เราบ่เคยจะขายจะเครือน่ะ
ต้นนี้เขาเออเออพ่อ
แม่นแม่นว่าพ่อ
บ่เคยได้ขายจักเถื่อ
เออ
เห็นบ่ครับพี่น้อง
มีด
เสี่ยวไว้ใช้ละบาทนี่ขายแหละ
อื้อหือรู้สึกว่าต้นนี้ออกเยอะ
สูตรสูตร
เอาเฮ็ดให้มันจบไหม
เอาหลวดมา
เอาก็จนเรียบร้อยพุ่นว่า
เดี๋ยวเราจบเลยตรงครับโอ้ยกระโปรงบ่ได้ครับ ถังแล้วล่ะครับ
ลิ้นก็บ่เอามานำโอ้ย ลิ้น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 กระป๋อง
นี่นี่นี่ เดี๋ยว
เอาตามสัญญาพ่อกาดที่ลูก พากันมาทดลองให้มารักษาฟื้นฟูให้นะครับตอนแรกอีพ่อก็อาจจะบ่เชื่อว่ามันสิออกแท้บ่นะครับเนาะ
ที่แรกก็บ่เชื่อบัดมาเห็นกับตาแล้วเออ
ครับ
ได้ผลอีหลีเด้อ
ต้นนี้นี่ประมาณ ให้ว่าบ่ทันได้ขายจากเทือนบ่ครับพ่อ
บ่บ่ทันได้ขายเลย
ครับ
เออเปิดมาบ่ทันได้ขายเพราะว่ามันบ่ออกเลยนะ
ครับ ให้คุณพ่อฝากถึงพี่น้องเกษตรกรของเฮานะครับที่มีปัญหาเรื่องอย่างตายหนึ่งอย่างบ่ออกนะครับในฐานะที่คุณพ่อเป็นเกษตรกรที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของทางต่อทรัพย์นะครับบ่ว่าจะเป็นปุ๋ยนะครับน้ำกรดและก็พระเอกของเฮาบำรุงนายางนะครับว่าใส่มาแล้วมันเป็นแบบใดนะครับพ่อ
ครับก็ อยากเชิญชวนเกษตรกรทดลองมึงครับ ที่มาทดลองเนี่ยเพราะว่ามันได้ผลดีนะแต่ก่อนเฮาก็บ่เคยได้ขายบัดนี้ มาลองปุ๋ยกับ สารบำรุงหนายางของต่อทรัพย์นะมันออกอยู่ออกดีอยู่
ครับ
เออ
เอาใจในฝากพี่น้องติดตามนะครับขอบคุณครับประกาศครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ที่บ่
อ๋อพี่น้องส่งเงินไปเซฟไปเนี่ย
ต่อทรัพย์เนาะ
ฮ่า น้ำยางสิบ่ท่วมมันกลางบ่บัดเนี่ยโอ้ยจังได๋ไปเอาคู่เด้อมาใส่บัดเนี่ย
เอาเขาจะถามหาคนจิต
นี่ครับพี่น้องเขาเบิ่งไปน้ำกันนะครับ ผมไม่ได้เห็นคนเดียวนะครับเห็นหลายคนนะครับ
โอ้ยให้ยังสูบ ตีหายังกูมาหยอดเลยกูตกเลย เอาน้ำกรดมาหยอด
หยอดให้เด้อขอยหยอด
น้ำกรดมาหยอดพอเด้อเอากดที่นั่นน่ะมาหยอด แข็ง กดมาเลยไม่ต้องห่วง ไหนน้ำกรดต้องผมนี่ ฮะ
นี่ครับพี่น้องหลังจากไปเปิดกรีดมานะครับ กำลังเดินทางกลับนะครับพี่น้องเกษตรกรก็ ดีใจนะครับที่ต้นยางที่บ่ออกกลับขึ้นมาออกนะครับ ไปไหมครับรู้เองนะครับรู้เอง
สุดจัด
ฝากติดตามครับแล้วพบกัน